ผมยังท้อเลยแล้วคนที่ยังไม่เคยได้ตังค์เลยหรือไม่ได้ตังค์เลยเนี่ยรอตั้งค่าแล้วสิบสี่วันแล้วผ่านมาอีกสิบสี่วันผมเข้าใจดีว่ามันโอ้ยมันทร ก็ผ่านได้มันไม่เหมือนกันนะครับเพราะไอเขาเป็นคนพิจารณานะครับสวัสดีค่ะนะครับสวัสดีนะครับก็คุณครัวห้างใหญ่ไหมก็เข้ามาตอนนั้นสามหมื่นหกนะครับแต่การที่ เอ ไอ จะเปิดค่าการมองเห็นให้พี่น้องเรามาดูแล้วไลฟ์สดนี่ผ่านมาดูนี่มันจะยากมันจะไม่มันจะไม่เหมือนกันนะถือว่าสุดยอดแล้วนะครับสำหรับจ่าไหวนะครับแต่ไปดูยอดวิวมันจะต่างกันนะครับบางทีผมยอดวิว เอ่อยี่สิบสี่ล้านกว่าวิวแล้วก็มีคนติดตามปกติ ก็พี่น้องเชอรี่พาเที่ยว มีภารกิจท่านก็ ไปทำภารกิจได้เลยนะครับเชอรี่พาเที่ยววันนี้หลังๆนี้ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยว คอร์ดกีตาร์รู้สึกว่ามันจะตกไปแล้วมันก็อาจจะเปลี่ยนหรือว่าจ่าไว้เล่นไม่เปลี่ยนเองวะไม่ดี <laughs> พี่จ่าก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้าไปนะครับเพราะว่าพี่จ่าติดเหลืองอยู่ก็ออกอยู่ขอบสนามนั่งดูเขาเล่นกันอยู่นะครับเพราะว่าจะเข้าฝืนเข้ามาเล่น มาให้กำลังใจไม่ต้องว่าต้องห่วงนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับมีภารกิจไปปฏิบัติภารกิจเลย ช่วงนี้พี่จ่าไว้ก็คงจะอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าพี่จ่าก็ได้อยู่นะครับได้จากในอากาศ ส่วนมากช่วงนี้พี่จ่าจะบอกน้องๆด้วยถ้าไปดูคลิปจ่าไว้อาจจะไม่นะครับ อะไรอาวรณ์รักแท้ ลารักคู่กัน ร่วมสู่ห่วงใยดูแล อธิษฐานรารักหน้าไฟ ชาย ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับสำหรับจ่าไหวนะครับแต่ไปดูยอดวิวมันจะต่างกันนะครับบางทีผมยอดวิว เอ่อยี่สิบสี่ล้านกว่าวิวแล้วก็มีคนติดตามรักหน้าไฟ ดีจ้าดีจ้าเล่นไปเลยจ้ามวนจ้ามวนนะครับบอกว่าให้ จ่าไหวเอาไปสานต่อ แล้วก็ฝึกเล่นกีตาร์ครั้งแรกในชีวิตเดือนเมษายนนี่แหละครับ ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับจะเพราะไม่เพราะก็ค่อยว่าฟังจะฟังไม่ฟังก็อดฟังเอานะครับ เพราะมันเป็นความฝันของจ่าไหวอยู่แล้วนะครับว่าศักดิ์ศรีหวงศ์เมื่อ สองสาม วันก่อนนี่ก็ได้มี เอฟ ซี จากอุดรธานีนะครับหรือว่าน้องส้มนะครับน้องส้มจากอุดรธานีก็ทำคลิปเรียวเหมือนกัน แบ่งรักสุดกาย อธิษฐานรารักหน้าไฟ เอ ไอ เห็นคุณค่าเขาอาจจะเปิดให้พี่จ่าเองนะครับโอ้โหตอนนี้ยอดวิวจะทะลุทะลวงมานะครับตอนนี้ปล่อยไปก่อนไม่เป็นไรเราก็สร้างปกตินะพี่จ่าสร้างคนหนึ่งตอนนี้วันนี้น่าจะเป็นวันที่ครบกำหนดสิบสี่วันของท่านแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมอยากให้ท่านเขาผ่านเหลือเกินนะครับก็ผ่าน การตรวจว่า พี่จ่าไหวยังไม่ต้องพูดถึงราคาเนาะนะครับเพราะว่าผมให้พี่จ่าไหวไปสานฝันเกี่ยวกับการโอ้สวัสดีเชอรี่พาเที่ยวความใฝ่ฝันของจ่าไหวครับ ไลฟ์สดเล่นกีตาร์ หยดน้ำตา อธิษฐาน หน้าพาฝัน สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ความใฝ่ฝันของจ่าไหวครับ ไลฟ์สดเล่นกีตาร์ หยดน้ำตา อธิษฐานจริงเนี่ยไม่ได้เงินจากพ่อใหญ่มาร์กนะ นะสร้างคอนเทนต์ไม่เด็ดจริงไม่หนักจริงก็หมายถึงว่า สร้างคอนเทนต์ไม่เด็ดจริงอะนะครับท่านจะไม่ได้เงินจากเราทุกคนด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พี่น้อง นะอยากจะเป็นกำลังใจผมเป็นกำลังใจผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะผม กลัวพี่น้องมาดูแล้ว มุ่งสู่ เกษตรพอเพียงแหล่งเรียนรู้ชุมชน ไม่นัดเวลาพี่น้องของเราก็อาจจะไม่ได้เข้ามาดูเนาะแต่เขาปิดนะครับเขาปิดค่าการมองเห็น ผมเคยลงคลิปไปหนึ่งชั่วโมง สวัสดีเวลาสี่โมงเย็น มันจะไม่เหมือนกันมันจะฟันธงไม่ได้นะครับว่าผ่านแล้วเขาให้ตั้งค่าเลยไหมหรือว่าต้องรอสิบสี่วัน นะผมคิดถึงท่านชายอิสระ แห่งรักสุดกาย อธิษฐานรารักหน้าไฟ คุณลุนนีก็บอกว่าทักทายจ้านะครับทักทาย ลุนนีภาษาอังกฤษนะครับ วิไวโอเลตนะครับไวโอเลตก็สวัสดีครับว่าท่านนะครับยังมีพี่น้องดูและพี่น้องกดไลค์ให้นะครับ เพื่อนก็ตามมาเรื่อยนะครับตามมาแต่ตามมาไม่เยอะนะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งใคร คุณคุณหันมอง มี แค่ ด้วยรักนิรันดร์หนึ่งเดียว หลักแรกประโยชน์สี่อย่าง เสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ คลิปก็สร้างสนุกสนานไม่ได้เครียดอะไรนะครับ ถึงแม้ยอดวิวจะไม่ถึง แสนไม่ถึงหมื่นก็ไม่เป็นไรนะครับจ่าไว้ก็ไว้ สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันด้านโรงเรียนอยู่หลังเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืนบนพื้นที่ทำกิน พี่จ๋าก็ได้อยู่นะครับได้จากในอากาศ ส่วนมากช่วงนี้พี่จ๋าจะบอกน้องๆด้วยถ้าไปดูคลิปจ่าไว้อาจจะไม่นะครับก็เลยได้ยากเหมือนกันนะครับได้ยากเหมือนกันนะครับ นะครับการที่จะหาเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะผ่านนี้มันคิดว่ายากที่สุดแล้วผ่านหกหมื่นนาทีครับท่านก็มีน้ำใจนะครับบอกว่าโอ้บ้านผมมีเยอะอ่าจ่าไว้บ้านผมมีเยอะเอาไปเล่นเลยนะครับนี่ก็คือน้ำใจจากมิตรสหายนะครับท่านกำนันเทิด ค่อยๆไปเป็นค่อยๆไปนะ แต่พยายามสร้างคอนเทนต์ให้มันหลากหลายนะมันจะดึงถ้าคอนเทนต์เราปังนะมันจะดึง เดี๋ยวเรามาจัดเพลงหยุดไอ้ ลงสองวันก็พันกว่าวิวก็ไม่เป็นไรลงสองวันก็สามร้อยวิวก็ไม่เป็นไรช่วงนี้แต่ยอดของเก่าเขาสะสมไว้อยู่ไม่ต้องกลัวนะครับท่านจะมีความสุขมากช่วงเวลานี้ขณะเวลานี้นะครับเนี่ยน้องก้อยก็แรกก็ผ่านแต่ก็ก็ผ่านแต่ก็ต้องรอตั้งค่าพอมันก็ต้องตามมาผม ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านวิวเนี่ยผมจะลงคลิปไปสามวันเพิ่งสองเพิ่งสองร้อยกว่าวิวนี่ผมยังท้อเลยนะครับเหตุน้ำเหตุน้ำกันแล้วแต่เหตุสีเด้อคอยผ่านเด้อแต่ว่ามันไม่ใช่เสมอไปนะครับเราพูดอย่างนี้คนบางคนมาทำตามไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนความใฝ่ฝันของจ่าไว้ครับ ไลฟ์สดเล่นกีตาร์ หยดน้ำตา อธิษฐาน คุ้ม กาย เรียนมีครูอยู่หนึ่งคนพี่จ่าก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้าไปนะครับเพราะว่าพี่จ่าติดเหลืองอยู่ก็ออกอยู่ขอบสนามนั่งดูเขาเล่นกันอยู่นะครับเพราะว่าจะเข้าฝืนเข้ามาเล่นพอมันก็ต้องตามมาผม ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านวิวเนี่ยผมจะลงคลิปไปสามวันเพิ่งสองเพิ่งสองร้อยกว่าวิวนี่ผมยังท้อเลยนะครับ ย่าเพิ่งผ่าน เมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับผ่านแล้วได้ตั้งค่าเลยไหมครับคุณย่านีครับผมเป็นอะไรบ้างครับ แค่ด้วยรักนิรันดร์หนึ่งเดียว รักหน้าไฟ ดีจ้าดีจ้าเล่นไปเลยจ้ามวนจ้ามวน ลารักคู่พัน รวมสู่ห่วงใยดูแล ผ่านการตั้งค่าจ่าไว้และสดจะไม่ค่อยมีพี่น้องเรามาหรอกครับพ่อจ่าไว้ไม่ได้นัดหมายนะครับไม่ได้นัดหมายบางทีก็ เอ ไอ ไม่ได้เปิดค่าการมองเห็นด้วยช่วงนี้อธิษฐานหยดน้ำตาลารักหน้าไฟ ไปกันนิฐานอีกสักล้านวิวนะครับให้แกเพราะผมสงสารแกนะครับแกนั่งไลฟ์ส่วนมากก็จะมีแต่คนแก่คนเฒ่ามาให้กำลังใจกันมีแต่ส้มผู้เฒ่ามาให้กำลังใจกันนะครับ คนในประเทศไทยนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างคลิปเดียวนะครับทำคลิปเดียวแต่คนที่ได้เงินจากคลิปเดียวนี่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เงินเป็นกอบเป็นจ่าไว้ไม่หวงหรือว่าเอามารีมิกก็ได้นะครับไม่ได้หวงเลยนะครับจ่าไว้นะครับไม่หวงนะ นะครับ คุณ เวลาให้เราได้มันจะช่วยเราได้นะถ้าเราปังเราอะไรนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับถูกต้องครับ ย่านนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องแต่ไม่ปังหน่อยนะครับอาจจะแค่หลักสิบนะครับหลักร้อยถือว่าสุดยอดแล้วเด้อ ตอนนี้สักวันหนึ่งเมื่อเขาเปิดนะครับค่าการมองเห็นให้จ่าไหวร่วมชีวิต สู่ชะตาจนฟ้าดินสลาย แล่งรักสุดกายถ้าเราไม่หินจริงนะครับไม่หนักจริงไม่หินจริงอาวุธไม่หนักจริงนะครับอาวุธไม่หนักยังไงนะครับต่อยไม่หนักจริงนะครับหรือว่าอะไรไม่หนักจริงนะครับอาวุธไม่หนัก เปลี่ยนจากการไลฟ์สด ไปให้กำลังใจพี่น้องแบบนี้จ่าไว้ชอบอย่างนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะไลฟ์สดเท่าไหร่แต่ก่อนก็ไลฟ์อยู่นะครับ คลิปก็สร้างสนุกสนานไม่ได้เครียดอะไรนะครับ ถึงแม้ยอดวิวจะไม่ถึง แสนไม่ถึงหมื่นก็ไม่เป็นไรนะครับจ่าไว้ก็สามเดือนนะ แล้วครั้งแรกในชีวิตอายุห้าสิบเอ็ดปีที่เคยมีกีตาร์เป็นของตัวเองนะครับนี่ครับไม่ได้ซื้อนะครับไม่ได้ซื้อ ก็ได้รับความสมเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืนบนพื้นที่ทำกิน คู่รักคู่กัน สร้างธรรม